สวัสดีครับผมเคลเล่นะฮะวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากเพื่อนผมให้มาวาด character สุด เจ๋งจริงนะครับ เป็นคนนะ
อืม
เป็นคน สีม่วง อะไรต่อนะ
โทนสีม่วงนะ
โทนม่วง
แบบตาสีม่วงผมก็เป็นดำม่วงอะไรอย่างนี้ชุดก็สีม่วงดำ
ตาม่วง อะไรต่อนะ
ชุดก็แล้วแต่มึงเดี๋ยวขอกูขอเป็นแนวสีม่วง
ชุดแล้วแต่
ตั้งตัวกูสีม่วงเข้าใจไหม
เข้าใจต้นตัวโทนสีม่วง
อ่า จะใส่ตุ้มหูอะไรก็เรื่องของมึงให้มันเข้ากันสร้อยคอก็แล้วแต่
นี่กูได้มาแล้วนี่คอนเซปต์มึงนี่
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวไปนะนี่กูหารูปมาให้ก่อน เนี่ยกูว่าเหมาะมาก เหมาะมากสำหรับมึงอะ
ไหนไม่เห็น
นี่มึงดูนะ
ไอ้เหี้ย คนเหี้ยเลยกาย
นี่แหละโทนม่วงที่คุณต้องการ
คนคนเหี้ยแม่งกลายเป็นคนเหี้ยจาก
โทนสีม่วงที่ลูกค้าต้องการ
เลย คนเหี้ยเลยกายไม่เอา
อะไรนะใส่ต้มหูอะ
เหี้ย คนเหี้ยเลย
มีผมด้วยไหมใส่ผมใส่ผมเออเนี่ย เอ้ยคนเจ๋งแล้วว่ะเอ้ยเจ๋งแล้วพวกเนี้ยสีม่วงเนี่ย
ไอ้ เหี้ย คนเหี้ย
เอา ไม่ชอบอ่ะ โอเคไม่ชอบไม่ชอบ โทนม่วง
เหี้ยมาก
เสื้ออะไรก็ได้นะถ้าแบบโค้กจะเอาแนวทันสมัยนะขอแนะนำแบบเสื้อแบบที่วัยรุ่น
อืม
FF เขา ใส่ใส่กัน
มันเอฟเอฟเหี้ยอะไรวะ ดีบาย
ชุดวัยรุ่น FF ไงเออไม่เราจะไม่กล่าวถึงนะ FF เฉยๆย่อมาจาก ฟรี ฟรีเฟรนไฟ
โอเป็นไฟฟรีเหรออืมน่าสนใจ
เออใช่ฟรีเฟรนไฟ บวก20อ่ะ
อืม
จากนั้นเราก็จะมาล่างนะมาล่างมาล่าง ผมแบบไหนดี
แล้วแต่มึงกูไม่ค่อยรู้เรื่องผมแล้วไง ตรงอะไรทูบ็อกเหรอ
อืม ทูบ็อกไอ้เหี้ยทำไมยากจังวะไม่ตัดทรงไอ้นู้นเลยวะ ทรงอะไรวะทรงอะไรวะใน TikTok อะ ทุนเลดไอ้สัตว์ทรงทุนเลดเลย้ไหมไอ้เหี้ย
เหี้ย โอ ลากไฟเหี้ยแม่งอะไรเหี้ย
ทรงรักใส่
ลากไฟ
มีด้วยอะทรงรักใส่ <laughs> มีกันด้วยอะ
นั่นแหละ เออ
อ๋อทรงรักใส่
มันเล่นอะไรเออมันเล่นนั่นแหละลากไฟ
เออจริงเหรอมันคือทรงรักใส่เหรอ
เออมันจะปล่อยให้ข้างหลังเว้ย
โคกเอาทรงรักใส่อะ
ไม่ไม่ไม่ ทูบ็อกทูบ็อก
ทรงรักใส่ชื่ออย่างกันนู้นเลย
ทูบ็อกทูบ็อก
ทูบ็อกนะทูบ็อก
ทูบ็อกทูบ็อก
ทูบ็อกทูบ็อกทูบ็อก กูจะวาดได้อะถูกบอกเลยกูว่าไม่น่าได้
มึงดูในนี่ก่อนในเน็ตก่อนว่ามึงเอาอย่าง
นี่กูดูในเน็ตแล้วนะกูดูในเน็ตแล้วนะ
มีหลายแบบแล้วทูบ็อกอ่ะ
2,000 years later.
เป็นไงได้ไง ได้ไหม คิดว่าได้ไหม
ได้ได้ได้
เออได้ได้ก็คือได้นะเออ
เปลี่ยนด้วยนะไอ้เหี้ยแม่ง
<laughs> ถ้าแบบดีเอามาดูกันว่าแบบ ไอ้คำว่าแบบ ปากเนี่ยมันแสดงถึงอารมณ์นะแล้วก็คิ้วด้วย นี่ถ้าปากแบบถ้าปากมันเงียบมันจะแบบเนี้ย
อืม
เป็นไงมันจะดูแบบแบดแบดนะ
คือ
เออแต่ถ้าแบบยิ้ม
เออคือ
เป็นไง
คนตีเนี่ย
นี่ถ้ายิ้มแบบเท่ๆต้องแบบเนี้ย
เหี้ยเลยเราจะบอกเลยแค่
ปากแบบไหนดีใส่แมสเหรอใส่แมส
เดี๋ยวที่ดีเลยกู
ชัดเจนเลยเท่ดี แป๊บแป๊บแป๊บ ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มไงให้มันไอ้นู้นดีวะ เนี่ย
ไอสัตว์เอาใส่แมสดิกูยอมเทสดีก็ได้วะ
ปากแมวปากแมว ใส่นี่แล้วแม่แบบเขินเนี่ยหน้าเขิน
แต่
นี่แบบนี้ไหม
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคืออะไร
ได้วะไม่ได้อะไรเนี่ย
แล้วพื้นหลังอะเอฟเฟกต์แบบเป็นไฟเป็นลมหรือเป็นหิน เอาธาตุไหน
เอาขอทัดลมแล้วกัน
ธาตุลมลมมันเป็นไงอะ
เอาไอ้เหี้ยแม่งถามกูอีก
ให้กูวาดลมเนี่ยนะมึงให้กูวาดลมเนี่ยนะยังไงวะแต่
เอาไอ้เหี้ยลุงบอกกูว่า
ธาตุสายฟ้าไหมเพื่อน
ลุง
สายฟ้าเลย
สายฟ้ากูขอไฟได้ไหมถ้างั้นอ่ะ
ไฟสีม่วงเหรอ
เออบางทีนะ
แป๊บนึงกูคิดก่อน มึงจะเป็นสตรีมเมอร์หรือมึงจะเป็นนักเล่นเล่นเล่น นักเล่นแร่แปรธาตุวะเนี่ย
คุณสองคุณสอง
double เลยนะ
คือ double two in one อะไรอย่างงี้
เออยุคนี้ทำอาชีพเดียวไม่ได้นะ
ใช่ใช่แล้วนั่นเลยไปท่าด้วยใช่ใช่
ถือว่าเป็น character ที่ดีตอนนี้
เฮ้ย มันก็
เพราะฉะนั้นเราจะมาดีไซน์ใหม่กัน ในสไตล์ของ เคลลี่ พกเหมือนมังคุดเลยว่ะ กูว่ามันเหมือนมังคุดว่ะ สีม่วงมึงกูว่ามันมังคุดจะชัดเลย
ไอ้เหี้ยมันคนผมสีม่วงคนเหี้ยเลยเคย
ก็เนี่ยก็มึงบอกว่าอยากได้สีม่วง
อย่างงั้น